เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็บอสตีก็กำลังจะเข้าไปข้างในถ้ำนางฟ้าเนาะ
เป็นนางฟ้า
เออ
นางฟ้าเต้น
ถ้าผู้หญิงเข้าไปสิเป็นนางฟ้าเด้พี่จอมมันวะ
ใช่
ใช่เข้าไปเป็น
นรก <laughs> เป็นมาวัด โอเคนะทุกคนนี่ก็เป็นทางเขาเนาะเมื่อกี้นี่ด้านล่างก็เป็นบอลอ่า อ่าเคยจะได้บอลอันนั้นตัวเนาะอันนี้ก็เป็นบอลนางพักนี่ก็เป็นบอลอ่า สักการะบูชาเจ้าที่เจ้าทาง เฮาเขาทำไปเนาะไปที่ไป นี่คือเป็นทาง ทางเขาคิดเนี่ยเนาะ ว้าว <coughs> โอ้ยเฮาบ่ได้เอาแสงไอ้สปอตไลท์ของเฮามาวะ
เย็น มันมีความเย็นเยือก
เออเย็นปะ
อืมเย็นมากเลย เป็นหนาวแท้ อืมเย็นเย็น สงสัยใจเริ่มเย็น ไม่ได้ปีนต้นงิ้วนาน
ของแถวอะไร อ๋อ กะเป็นอารมณ์แบบ ทำนำหลอดนะเอาให้เพิ่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายไว้ เป็นหินที่แบบ หยดลงมานะ
สัญญาณบ่มีนะเรียบร้อย
โอ้ธรรมศาสตร์แบบปรุงแต่งเนาะหมอสุดยอดเนาะ เป็นแบบ เอ่อเขาเรียกจั่งใดวะ หินหยดย้อยลงมาเลย แล้วก็เข้ามาด้านในรู้สึกรู้สึกว่ามีความแบบ เย็นนะทุกคน
แป้งเหรอสิวะ
อยากคล้ายๆแบบโพรงปลวกไว้จั่งซั้นข้างในนะ ทุกคน
สีเขียวเป็นยามเว้ย
โอ้ ครั้งแรกที่ได้เห็นนะเขามาคือเขามาข้างในอ่ะมัน อ่าก็มีอากาศอะทุกคน มีอากาศนะ อารมณ์แบบ เอ่อมัน คล้ายๆมันย้วยลงมาเนาะมันแบบ เออเว้ยมันคือเย็นเนี่ยเนาะจะเปิดเอิดเปิดแอร์ไว้บ่วะ
ก็อยู่ในดิน
โอ้นี่งามดีว่ะตัวนี้ ถ้าเบิ่งดีๆแบบมันคล้ายๆอิหยังเนาะเป็นระยิบระยับอีกคือ
คล้ายๆเผ็ดอะ
อยากคล้ายๆตอนเรากินตำบักหุ่งไหมฮะ <laughs> เปิด
คนละเผ็ดนะ นั่นมันเผ็ดนี่มันเผ็ด
อ้าว อ้าวทุกคนสังเกตเบิ่งในกล่องบางเทื่ออาจจะบ่เห็นนะทุกคนมันจะมีแสงแบบระยิบระยับจั่งซี้นะ อ๋อ
สิมีบางชิ้นส่วนที่มันหักลงมา
อันนี้ก็น่าสิเป็นกล่องอ่า จับ ตรวจจับหยังบางอย่างล่ะทุกคน โอ้ ป๊อดนี่คือธรรมศาสตร์สร้างขึ้นล้วนๆนะทุกคน มัน ฮ่าตัวเหนือจินตนาการนะสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สุดๆเลย ป๊อดสิเนาะ
เขาเคยแบบ เข้าไปที่แบบ เป็นถ้ำที่อยู่ในป่าที่เรา
เว้ยถ้าเกิดว่าฝนตกมันมีน้ำได้นี่เนาะ
มี มันอยู่
ป๊อดที่พงนี่ อ๋อตัวสวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย คัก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  โอ้เป็นครั้งแรกของวาสตีที่ได้มาเห็นนะทุกคนวาสตีแบบ ประทับใจแฮงอีหลี ก็มีอ่า นี่ทุกคน อ๋อ สุดสตาฟ อารมณ์แบบเป็นแบบหินงอกหินย้อยลงมาเนาะ อ่าคนเกาหลีเนาะคนมาเที่ยว โคเรีย อ่าเป็นหินย้อยลงเลยอ่ะ
너무 멀리 있어갖고. 자, 일로 갑니다, 우리. 골로 안 가요, 일로 가요. 다시 나가요, 이제. 일로 올라가서 나는 또 올라가서 그 뒤로 가봐. 형님도 느는데 길이 험해서 안 돼. 여기 지금 올라가면
아, 그 올라가는 길이 있나 보다.
โอ้ทุกคนมีทางออกแล้วนี่ โอ้มีทางออกทุกคน อะยังก็คือบ่เห็นน้ำไหลลงเลยเนาะ อ๋อที่ที่ที่ อ๋อมุมนี่ โอ้ คักอีหลีอยากจะถ่ายนั่งอังกอร์เลยนะเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด <laughs> โอ้ตะ ความสวยงาม
เดี๋ยวเขา ไปเบิ่งทางออก
ว้าวพี่เฮ้ยอุโมงค์นี่หมอ เฮาจะถ่ายรูปมุมนี่เว้ย โอ้
โอ้ก็ออกทางนี้ก็สิไปหาสลิงได้เลย เอ้ยบ่เฮาสามารถออกทางนี้ได้เด้
ฮะ
ทางออก
ออกทางนั้นบ่ เขาก็ย่างไปแล้วเขาก็บ่มีไผกลับมาได้แหละ
อ่ะบอกจังได๋เอิ้น
ฮะ
มันจะมีทางออก
เออเฮาก็ไปแต่ย่างทางออกนี่แหละ
บ่แน่ใจว่ามันจะไปหาสลิง เราเนี่ย
อันนี้ก็ทางออกสองร้อยสามสิบเมตร ออกได้ ว้าวเขาสิออกบ่ได้ โอ้นี่เพิ่นก็เฮ็ดประตูปิดไว้นะทุกคน นะ โอ้ สุดยอดนะ ป๊าดโธ่ เป็นผาหินเลยอ่ะอาจารย์ เดี๋ยวครับเว้ย ครั้งแรกเว้ยสิได้มานะหมอ เฮ้ยถ่ายรูปไหมแน่หมอ
มามา
ป๊าดทุกคน เอามุมนี้เลยหมอเอาสิยืนมองนี้เลย ถ่ายรูปแป๊บนึงทุกคน
ไปต่อ
ป๊าดทุกคนเป็นแบบ อ่านี่เลยเพิ่นก็เฮ็ดเป็นทางลงอย่างดีเนาะ เอาง่ายกับมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวคือว่าแหละเพิ่นก็เลยเออปรับปรุงให้มัน เอ่ออันนั้นขึ้น โอ้มีสัญญาณเธอบ่ฮะ อ๋อนี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็น สลิงทางย่างเนาะทุกคน โอ้เป็นหินย่อยลงอะเบิ่งอย่างหนึ่งก็ คือคนสร้างเอาแต่ก็บ่มีไผสิมาสร้างอันนี้เนาะทุกคน อ๋อ เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะเพิ่นเลี้ยงไว้
นี่เนี่ยละใครกับยู
อ่าทุกคน สวยงามเลยนะทุกคนก็อยากเชิญชวนพี่ๆ เอฟ ซี คนไทยคนใดเนาะที่ อ่าสนใจหรือว่าอยากจะมาเที่ยววังเวียงก็ก็ยังถือว่า อ่ายังยังโอเคเนาะในด้านการท่องเที่ยวก็ยังโอเค ยังโอเคถือว่าใช้ได้เลย นะเป็นแบบว่าการท่องเที่ยวแบบ เชิงธรรมศาสตร์เนาะ ไปไปเรื่อยๆ โอ้ เราก็จะมุดลอดเล็ดลอดเข้าไปเรื่อยๆอึ๊บ โอ้ทุกคนปากป่องที่แบบ เป็นหินอารมณ์เป็นหินแบบหินอันนั้นเด้พี่น้องเป็นหินแข็งๆเป็นแบบ อ่า โอ้ยเสียกันมาหินเลย เนาะนี่คือทางออกเนาะสมัยก่อนก็ เล็ดลอดจากลูกปืนลูกพาได้กับประมาณนี้เลยเนาะ โอ้นี่ก็เป็นบริเวณทางทางออก ว้าวออกมาด้านนอกแล้ว ก็จะประมาณนี้ทุกคนก็จะเห็นสากที่แบบ อ่าภูผาป่าไม้เนาะท่านี้ ทางยาง อ่าแล้วทุกคนสำหรับทริปนี้บาสตีเองค่ะพาทุกคนมา อ่า เลาะหรือว่ามา เบิ่งถ้ำนางฟ้านะทุกคนอยู่ที่อ่าวังเวียงเนาะ ก็บาสตีเองก็มากับกลุ่มทัวร์ นะ กลุ่มทัวร์ หินอันนี้นะเว้ยสามารถบาดมือได้เลยนะคือสิคมขนาดเลยแต่เบิ่ง เป็นน้ำเป็นนอเป็นนอเป็นนอ
ไม่ค่อยถือบาทแล้ว
เต้ นี่นี่ ตัวเบิ่ง แข็งนะบ่แม่นว่าสิเป็นแบบปุยๆปุยๆนะฮะ โหแข็งมาหาแข็งนี่ โอ้ ปาโต
ไปหา
เฮาก็
เดี๋ยวได้เลือด
จังไร เดี๋ยวไปงัดไปแงะนะ
ถ้าเขา โอ้ถามน้องนอนเนี่ยเขา
อ่าอันนี้เป็นถ้ำน้ำ เป็นถ้ำนอนนะทุกคน ด้านในถ้ำนอนก็จะ อ่าลอดแล้วก็ชมความสวยงามของถ้ำเข้าไปเรื่อยๆเนาะ
เนี่ยเข้าขี่ห่วงยางเข้าไปข้างใน
โอ้บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะก็จะมีแต่อ่าต่างชาติเกาหลี
เดินเข้าไปไม่ได้
ญี่ปุ่นเนาะ จะประมาณนี้ นี่เลยเป็นสถานที่ที่ทางเขานี่คือบอนที่ อ่าซื้อปี้ซื้อตั๋วนะทุกคน แล้วก็เข้าไปเล่นด้านในจริงๆเบิ่งในรีวิวก็บ่ได้หลายดอกเข้าไปแล้วก็แล้วก็ออกมา อันนะแล้วแล้วก็แล้วแต่คนมักว่าจะ อยากเข้าหรือบ่อยากเข้าเนาะจาน
เนี่ย
<laughs> นี่ก็เป็นบริเวณที่ อ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ อันนี้คือทางเข้านะจ๊ะ ไปเฮาที่ ไปใส่ต่อห้องน้ำ
หาเข้าห้องน้ำ
เออหาเข้าห้องน้ำ นะคนก็มีเอ่อ บอนที่ถิ่มขยะอย่างชัดเจนในบริเวณแถวนี้ก็ จะเป็นที่แบบเขาเอิ้นหยังว่าต้นข่าหรือต้นอิหยังวะ
สระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำอีกใครไปเบิ่งเบิ่ง โอ้อันนี้สำหรับของ ร้านอาหารบ่สระว่ายน้ำนี่ <coughs> สระว่ายน้ำ โอ้เป็นของร้านอาหารในมุมของร้านอาหาร ไปไปไป อ่าบรรยากาศ อยู่ถ้ำนอนนะทุกคน ถ้ำนอนจะอยู่บ่อนนี่ ถ้ำนางฟ้าจะอยู่โซนฝั่งเมืองนี่เนาะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยว อ่าชาวเกาหลีเนาะที่เพิ่นมาเที่ยว นะ นี่คือวังเวียงนะจ๊ะ เฮ้ยที่ ที่ถามไปที่หลังคนมันหลาย คนมันหลาย
คนเฮาขึ้นรถเบิดแล้วบ่จัก
จังวะ
ไปค่อยย่างไปนี่ล่ะ
ไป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  เขาถาเฮาที่จังเนาะ อ้าวขั้นนั้นไปไปจากที่ บอนเป็นจุดที่พายเรือ พายยักษ์เนาะทุกคน โอ้ที่ตัวเบิ่งดุนแนวลงไปลุมอ่ะปลาเด้ ลอยอยู่ฮะ โอ้ปลาลายกระดอ อ๋อตัวพี่น้องปลานี่ลายแห้ง ไปไป เขารอเฮาเลยแหละเบิ่งส่ง คันใดว่าที่รถเฮา เขาไปป่าแล้วจัก โอ้ทุกคน บรรยากาศเยอะเนาะ
ไม่เห็นเลย ยังคนเยอะ
โอเคทุกคนสำหรับที่นี้บัสติก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วบ๊ายบาย